อ๋อม สกาวใจถูกหวยอีกแล้วเฮลั่นงวดหน้าแม่ขอรางวัลที่ 1 ดวงเฮงต้อนรับวันตรุษจีนไปเลยสำหรับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ถูกลอตเตอรี่ทั้งหมด 5 ใบ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปเลย เป็นเงินจำนวน 10,000 บาท เรียกว่าดวงดี ถูกหวยแทบจะทุกงวด ไม่รู้ว่ามือฉมังอย่างน้องจอมทัพ หรือไปมูเตลูขอเลขเด็ดกันแน่ เพราะเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬโดยหลายคนที่เข้ามาเห็นภาพต่างพากันขนลุก เมื่อเห็นแสงสีฟ้าคล้ายเมืองบาดาลสะท้อนเข้ามาในรูป งานนี้อ๋อม สกาวใจโพสต์ภาพด้วยความดีใจ พร้อมตั้งเป้าครั้งต่อไป แม้จะถูกรางวัลที่ 1 ซึ่งก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นว่า เจ้าพ่อจอมทัพไม่เคยทำให้แม่อ๋อมผิดหวังเลย งวดนี้เลขท้ายก็มานะ เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเงินที่กองสลากพัดไม่หักค่าธรรมเนียมจ่ายเต็มเลิศเลิศเดี๋ยวงวดหน้าแม่อ๋อมขอรางวัลที่ 1 เลยนะ เจ้าพ่อกองทัพปังปังปลอใช่ค่ะ ถูกอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ